พระธุดงค์ ผี ทำไม ไม่ไหว้พระ เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้ ได้เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินทางมาปรากฏ อยู่ไม่ห่างจากหมู่บ้านแห่งนี้มากนัก ช่วงแรกๆ ก็ไม่มีชาวบ้านสนใจพระธุดงค์รูปนี้สักเท่าไหร่ แต่หลังๆ ได้มีชาวบ้านลองเข้าไปกราบไหว้ท่าน ทำให้ได้ทราบว่า พระธุดงค์รูปนี้ มีของดีของขลังให้เช่าบูชาอยู่เป็นจำนวนมาก ของเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นของขลังที่หายาก ทำให้มีข่าวลือเรื่องพระธุดงค์รูปนี้จึงเป็นที่รู้จักไปทั่ว แม้แต่หมู่บ้านข้างๆก็ยังมากราบไหว้เพื่อขอเช่าบูชาของขลังต่างๆ แน่นอนว่าของขลังเหล่านี้มันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆ การจะเช่าบูชาชาวบ้านนั้นจะต้องใช้เงินหลักร้อยต่อชิ้นเลย ซึ่งในสมัยนั้น ก็นับว่าเป็นเงินที่มากพอสมควร เดาๆว่า พระธุดงค์รูปนี้ก็คงจะปล่อยเช่าเครื่องรางของขลังนี้ ได้เงินไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็น่าจะร่วมๆหมื่นเลยทีเดียว และเงินจำนวนมหาศาลนี้ในสมัยก่อนนั้น มันก็ช่างล่อตาล่อใจสำหรับไอ้ต่อและไอ้ทินเป็นอย่างมาก เพราะพวกมันทั้งคู่ ต่างก็เฝ้ามองดูอยู่ห่างๆมาเนิ่นนานแล้ว ยิ่งในช่วงที่ชาวบ้านเริ่มซา และพระธุดงค์รูปนี้ ก็ควักเงินออกมานับ มันก็ยิ่งทำให้ไอ้ต่อและไอ้ทิน ถึงกับตาเบิกโพลง ด้วยความตกตะลึง เพราะที่มันเห็นนี้ ก็คือแบงค์ร้อยเป็นปึกๆ ซึ่งก็เป็นจำนวนที่ชาวบ้านทั่วไป แทบไม่มีโอกาสได้สัมผัสมันเลย หากไม่ได้ไปทำธุระที่ธนาคาร ก็คงจะไม่เคยเห็นเงินอะไรมากมายขนาดนี้แน่ พระธุดงค์ ไม่สามารถที่จะร่วงรู้ได้เลยว่า ภัยร้ายนี้กำลังจะมาเยือน เพราะในค่ำคืนนี้ ไอ้ต่อและไอ้ทิน มันได้วางแผนการร้ายเพื่อช่วงชิงเงินจำนวนมากนี้และเครื่องรางของขลังที่เหลือ เพื่อเอาไปปล่อยเช่าต่อนั่นเอง ในคืนนี้ ไอ้ต่อ และไอ้ทิน พวกมันทั้งคู่ จึงได้ลงมือ ในขณะที่พระธุดงค์กำลังตรวจนับเครื่องรางของขลังที่เหลืออยู่ ไอ้ต่อ ก็ได้ย่องเข้าไปที่ทางด้านหลัง และได้จับล็อกร่างของพระธุดงค์เอาไว้ ก่อนที่ไอ้ทิน จะลงมือ เข้าไปปาดคอหอยของพระธุดงค์อย่างเลือดเย็น จนเลือดนั้น สาดกระจายไปทั่วบริเวณ ก่อนที่พวกมันทั้งคู่จะรีบเก็บทรัพย์สินต่างๆและก็เครื่องรางของขลัง โดยที่พวกมัน ได้ทิ้งร่างของพระธุดงค์เอาไว้ที่ตรงนั้น และพวกมัน ก็รีบเพ่นหนีไป ในช่วงเวลารุ่งเช้า ก็ได้มีชาวบ้านมาใส่บาตรพระธุดงค์รูปนี้ และได้พบกับร่างของท่าน นอนคว่ำหน้าอยู่ เมื่อมีชาวบ้านเข้าไปพลิกร่างของท่านขึ้นมาดู ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ถึงกับต้องผงะ เพราะพระธุดงค์รูปนี้ ได้ตายลงไปแล้ว โดยมีรอยปาดที่คอลึกจนลูกกระเดือกนั้นแทบจะหลุดออกมา ชาวบ้านจึงได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ แต่ก็ต้องยอมรับว่า ในยุคสมัยนั้น การตรวจสอบหลักฐานต่างๆเป็นไปด้วยความยากลำบาก การจะจับมือใครดมนั้นเป็นไปได้ยากมาก ซึ่งทางตำรวจก็ทราบเพียงแค่อย่างเดียวว่า นี่ น่าจะคือการปล้นฆ่าโดยประสงค์ต่อทรัพย์ ซึ่งในช่วงเวลานั้น ไอ้ต่อและไอ้ทินเอง ก็ได้เดินทางออกจากพื้นที่ไป เพื่อตะเวนนำของขลังที่ได้มานี้ไปปล่อยเช่าบูชาต่อ จนมันทั้งคู่ ก็ไม่รู้เหตุการณ์ภายในหมู่บ้าน ซึ่งก็ไม่มีใครสงสัยมันแต่อย่างใด แต่เหตุการณ์ที่หมู่บ้านนี้กลับไม่สงบ เมื่อชาวบ้านต้องผ่านพบเจอกับเรื่องราวสุดสยองจากการกระทำของพวกมันทั้งสอง ในเย็นวันหนึ่ง ได้มีชาวบ้านเดินผ่านในจุดที่เกิดเหตุฆาตกรรมปาดคอพระธุดงค์ และมีชาวบ้านเห็นพระรูปหนึ่งก้มๆเงยๆอยู่ที่บริเวณนั้น ลุงชาวบ้านที่ได้พบเจอจึงได้ร้องทักพระรูปนั้นออกไป
เออ ท่านครับ ท่านเป็นพระมาจากที่ไหนหรือครับ นี่ มันก็เย็นมากแล้วนะครับ ที่เนี่ย เคยมีพระธุดงค์ถูกฆ่าปาดคอตายนะครับท่าน กระผมว่าท่านควรจะไปหาที่พักที่อื่นนะครับ อาจจะปลอดภัยกว่า
พระรูปนั้นได้หยุดการกระทำทั้งหมด ก่อนที่พระจะเหลือบหันกลับมามองที่ลุงที่ร้องทักออกไป ท่านได้ส่งยิ้มหวานๆจนเห็นฟันครบทุกซี่ สิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้า ก็เล่นเอาซะลุงคนนั้นถึงกับผงะ เพราะร่างของพระคนนี้ก็คือพระที่โดนปาดคอคนนั้นนั่นแหละ ที่คอนี้ยังมีรอยปาดให้เห็นอยู่เลย เลือดก็ไหลทะลักออกมาอยู่ตลอดเวลา แน่นอนว่าพระรูปนี้ก็ได้ตอบกลับมาในสภาพที่น่าสยดสยองนั้นเช่นกัน
ขอบใจนะโยม ที่เป็นห่วง แต่อาตมาต้องหาของขลังที่หล่นอยู่บริเวณนี้ให้เจอก่อน เหมือนจะเห็นว่าตอนโจรมันหยิบไป มันทำหล่นไว้แถวๆนี้ เออ โยมมาก็ดีเหมือนกัน ยังไงก็มาช่วยอาตมาหาของขลังหน่อยนะ
ลุงคนนั้นไม่ได้พูดพร่ำทำเพลง แกวิ่งโกยแนบหนีไปในทันทีแบบที่ไม่คิดชีวิต ก่อนที่แกจะได้นำเรื่องนี้มาเล่าให้กับชาวบ้านผู้อื่นฟังด้วย สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านที่ได้รับฟังเป็นอย่างมาก ความสยองนั้นเริ่มจะทวีคูณมากขึ้น เพราะในช่วงหลังๆก็ไม่มีใครกล้าพอที่จะย่างกลายเข้าไปในบริเวณที่พระธุดงค์รูปนั้นถูกฆ่าปาดคอแล้ว และนั่นเองก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผีพระธุดงค์ออกอาละวาดเดินไปจนทั่วหมู่บ้าน มีชาวบ้านหลายต่อหลายคนได้พบเจอกับผีพระธุดงค์เดินวนเวียนผ่านที่หน้าบ้านในยามค่ำคืน สภาพนั้นถูกปาดคอและท่านมักจะยิ้มอยู่ตลอดเวลา มีอยู่วันหนึ่ง ได้มีแม่ม่ายลูกติดที่ชื่อว่าอ้อยได้เจอเข้าแบบจังๆเลยล่ะ ในวันนั้น อ้อย เธอได้ยินเสียงอีแดงหมาที่เธอเลี้ยงเอาไว้ เห่ากันโชกเสียงดังจนน่ารำคาญอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน อ้อยเองก็เกรงว่าชาวบ้านจะรู้สึกรำคาญและก่นด่าเอา จึงได้เดินลงมาจากบ้านเพื่อไปไล่หมาอีแดง แต่เมื่ออ้อยเดินลงมาถึงที่ด้านล่างของบ้าน เมื่อเธอเดินไปดูที่หน้าบ้าน ก็ได้พบเข้ากับผีพระธุดงค์ยืนอยู่ที่หน้าบ้านอย่างจังหนับ ผีพระธุดงค์ยืนส่งยิ้มหวานให้กับอ้อยเลยทีเดียวล่ะ ในขณะที่อ้อยกำลังตกตะลึงกับภาพที่ได้เห็นอยู่เบื้องหน้า ผีพระธุดงค์รูปนั้นก็ได้พูดออกมาเสียงดุๆโดยพูดเชิงตำหนิอ้อยออกมาว่า
อีหนู นี่มึงเห็นพระเห็นเจ้า มึงยังไม่ยกมือไหว้ล่ะ บาปกรรมนะมึงเนี่ย
โอ้สภาพแบบนี้ใครล่ะจะไปไหว้ไหว อ้อย ถึงกับเป็นลมล้มตึงลงไปสลบเหมือดในทันที กว่าที่เธอจะมารู้สึกตัวก็เป็นเวลาเช้าแล้ว อ้อยจึงได้นำเรื่องที่พบเจอนี้ไปปรึกษากับผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งในวันนั้น ทางผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้นิมนต์พระมาสวดปัดรังควานไปเหมือนกัน แต่นั่นมันก็ไม่เป็นผล เพราะยังมีคนพบเจอกับผีพระธุดงค์ ออกเดินป้วนเปี้ยนไปทั่วหมู่บ้าน ซ้ำร้ายหมู่บ้านอื่นๆที่อยู่ข้างเคียงก็เจอเหตุเช่นนี้เหมือนกัน ชาวบ้าน ก็ได้คิดว่าที่ผีพระธุดงค์นี้ออกอาละวาด ก็คงอยากจะตามหาคนที่ลงมือฆ่าปาดคอท่านเป็นแน่ และแล้ววันหนึ่ง เมื่อไอ้ตอและไอ้ทินได้เดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน พวกมันทั้งคู่ กลับมาในมาดอาเซียใหญ่ ถอยรถใหม่มาขับ ซ้ำที่คอของพวกมันก็มีทองเส้นเบอเริ่มซึ่งน่าจะหนักกว่าสิบบาท ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าพวกมันทั้งคู่หายไปไหนมา และไปรวยอะไรมา แต่หลังจากที่กลับมาที่หมู่บ้าน ไอ้ตอและไอ้ทินก็ไม่เคยออกจากบ้านของพวกมันมาสุงสิงกับชาวบ้านในหมู่บ้านอีกเลย ผู้ใหญ่บ้าน จึงได้สงสัยเลยไปดูที่บ้านของพวกมันทั้งคู่ และผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้พบกับภาพที่น่าสยดสยอง ทั้งไอ้ตอและไอ้ทิน ได้นอนตายกลายเป็นศพขึ้นอืดอยู่ภายในบ้าน แต่ที่น่าตกใจมากกว่านั้นก็คือ ที่ปากของพวกมันทั้งคู่ ต่างก็ถูกยัดแน่น ไปด้วยพวกเครื่องรางของขลัง ซึ่งก็มีลักษณะเดียวกัน กับเครื่องรางของขลังที่พระธุดงค์ที่ถูกฆ่าปาดคอไปนั้น ได้นำมาให้ชาวบ้านเช่าบูชา ไม่ต้องเดาให้มากความก็รู้ได้เลยว่าผู้ที่ได้ลงมือ ฆ่าปาดคอพระธุดงค์นั้น ก็คือไอ้ต่อและไอ้ทินนั่นเอง ถือว่าพวกมันเองนั้น ก็ได้ชดใช้กรรมที่ก่อเอาไว้แล้ว จากการตายในครั้งนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่า พวกมันทั้งคู่ตายได้อย่างไรกันแน่ หลังจากที่พวกมันทั้งคู่ได้ตายลงไปแล้ว ก็ไม่เคยมีชาวบ้านคนไหนอีกเลยได้พบเจอกับผีพระธุดงค์รูปนั้น ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ